จากกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเผยแพร่บทความจากใจอภิสิทธิ์ถึงคนไทยทั้งประเทศฉบับที่ 3 ลงในเว็บไซต์ Facebook ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับสาเหตุของความรุนแรงในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2553 และการเสียชีวิตของประชาชน 91 ศพทำให้คณะนักวิชาการเพื่อประชาธิปไตยและสันติวิธีแถลงข่าวชี้แจงข้อมูลอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ประชาชนใช้ในการตัดสินใจ นายนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยกล่าวว่าช่วงก่อนการเลือกตั้งได้เกิดกระแสโจมตีกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.อย่างต่อเนื่องโดยตอกย้ำว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเป็นผู้ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมืองและทำลายประเทศโดยใช้อาวุธสงครามสร้างความรุนแรงใจกลางเมืองหลวงซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1หรือผู้การแต้มที่ชี้แจงในชั้นไต่สวนว่าไม่เคยพบอาวุธร้ายแรงในพื้นที่ของการชุมนุม
ผมเรียนถามท่านครับ ท่านเคยเห็น คนเสื้อแดงมีอาวุธไหมครับ ผู้การแต้มบอกไม่มี ท่านเคยเห็นคนเสื้อแดงใช้ความรุนแรง หรือใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารไหมครับ ท่านตอบว่าไม่มี ข้อสำคัญที่สุด ประเด็นที่ผมถามเพื่อให้เห็นว่าการชุมนุมสงบโดยปราศจากอาวุธ ผมถามต่อว่า ตลอดระยะเวลาเมษาถึงพฤษภา1 ปีเนี่ยท่านตรวจไปตรวจมาเดินเวียนไปเวียนมาเนี่ย ท่านเคยเห็นอาวุธปืนในกลุ่มชุมนุมไหมครับ เขาบอกไม่มีเลย
ขณะที่รองศาสตราจารย์วรพลพรหมิกบุตรนักวิชาการด้านสังคมวิทยากล่าวว่าความรุนแรงในช่วงกลางปีที่แล้วเกิดจากการสร้างสถานการณ์ของฝ่ายความมั่นคงพร้อมแสดงความมั่นใจว่าชายชุดดำไม่ใช่กลุ่มนปช.แต่เป็นการกระทำของกลุ่มอำนาจที่เป็นปฏิปักษ์กับขบวนการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยและเป็นฝ่ายตรงข้ามกับนปช.
อันนี้หรือเปล่าที่คุณอภิสิทธิ์พยายามจะตอบโต้ประชาชนทำให้คนคิดไขว้เขวแบบนั้นว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าใครสั่งชายชุดดำมา ฆ่าทหาร อันนี้หรือเปล่าที่คุณอภิสิทธิ์พยายามที่จะใช้วาทกรรมแบบเดียวกันและให้คนไปคิดเองโดยคุณอภิสิทธิ์ว่าไม่ได้พูดนะไม่ได้พูดนะว่าใครแต่รู้หรือเปล่าว่าใครฆ่ารู้หรือเปล่าใครสั่งชายชุดดำออกมาฆ่าทหาร แต่ถึงไงก็ตามทีสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดนะครับมันมัดตัวคุณอภิสิทธิ์เองว่าเป็นผู้นำรัฐบาลที่มีปัญหามากแล้ว เพราะว่าถ้าไม่รู้แล้วไปกล่าวหาเอาผิดนปช.อย่างไร นะฮะอันนี้รวมทั้ง DSI ด้วยนะถ้าไม่รู้นะฮะแล้วไปกล่าวหาเขาดำเนินคดีกับเขาทำให้เขาต้องติดคุกนะฮะเป็นปีๆอย่างนั้นที่ผ่านมาอย่างไร แต่ถ้ารู้แล้วไม่เปิดเผยแสดงว่ามีลับลมคมในซึ่งอาจเป็นไปได้ทางหนึ่งว่ารู้แล้วแต่บังเอิญเป็นแนวร่วมเดียวกัน
คณะนักวิชาการเพื่อประชาธิปไตยและสันติวิธีตั้งข้อสังเกตว่าการเผยแพร่บทความผ่านทาง Facebook ของนายอภิสิทธิ์ทั้ง 3 ฉบับ เป็นการเล่นละครกับพรรคขนาดกลางที่เคยร่วมรัฐบาลด้วยกัน เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ประชาชนลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทย หลังจากที่โพลหลายสำนักระบุตรงกันนะคะว่าคะแนนนิยมในตัวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้คณะนักวิชาการยังเรียกร้องให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยพร้อมเพรียงกัน และก็ขอให้ทุกฝ่ายยอมรับผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ เพื่อให้ระบอบประชาธิปไตยเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ